สัตว์ ต่อเหี้ยเดินหนีไม่งั้นล่วง ปัดแน่
ข้างหลังไม่เห็นอะไรเลย
ให้ดื้อกันให้ดื้อกัน แจนพี่โวแจนมาคอยแจกกันคอยปัด
โอ้ย ตาย
ระเบิด
สวย
จูล่าตายไปแล้ว เหลือกันหน้าดงเดียว
ต้นเก็บไว้เก็บบอลไว้ต้นเก็บไว้ต่อย
เก็บรอเก็บรอให้
ตายแล้วจูล่ามัน
เก็บวอลล็อกวอลล็อก เดี๋ยววอลล็อกตัวเดียว
นั่นมาทั้งกิวเขินไปแล้ว
ปัดเจนปัดรูนแล้ว
ไอ้ต้นไอ้แบงค์ออนอยู่ในตี้ป่ะ
กอของแท้
นี่แหละทำนี่
ถอยขึ้นมาก่อนดื้อ
กูขังให้แล้วเสีย
คอหลังจับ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 
จุฬาตาย
ทำไมต่อยไม่ได้วะ
ต่อต้องให้พี่ปั้นกับระเบิดต่อเข้าหน้าบ้านนะน้องน้ำมาเติมโซน ที่โดนอะไรวะทีเดียวตายหรือวูบเดียว
มันยังไม่เป็นบ้านเรานะพี่
ดวงคุยวะเนี่ย
อะไรพี่ปั้นตีอยู่ไหมเหรอ ปั้นเขาตีอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงเอาบอดเปิดก่อน
แบ่งแล้ว
มาโซนที่เดิม
ไอ้ลงเข้ามาเรนเจอร์มันเยอะกว่า
เร็วๆกดธงมาโซนกดธงมาโซนไม่เข้ามาแล้ว มุกอยู่ข้างหลังไว้พี่โบเองมุกพิมพ์มาอย่างเดียวดูพิมพ์มาอย่างเดียว
มาอีก
พิมพ์มาอย่างเดียว เค เคเคไอเคเคเจอพี่หน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนุก
เหลืองเหลือง
มันดีมันดี
มากเว้ย
แอคพร้อมป่ะ พร้อมป่ะ
อาโดรุดอะ
คนดิ
จุดพักหน่อยได้บอกนะพี่ตายมันนะ
โดนจับโดนจับโดนจับ เรียบร้อย ซ้ายครับเข้ามาขวาขวาเต้ยไม่ใช่ซ้ายขวาเข้ามาแล้วขวาเลย
เออหลุดได้หลุดได้นั่นแหละเออโอ้โห มาอยู่นี่ก่อนเว้ยมาอยู่ไตเต้ก่อนเว้ยอยู่ไตเต้ก่อนเว้ย เออ
แมสติด
ดื้อแมงดาไปดื้อ แมงดาไป ดื้อแมงดาไป
โอ้กลางดงเลย เอ้ย
เยอะเว้ย ไปลงหน้าบ้านใหม่ลงหน้าบ้านใหม่
บ้านนี้ไม่ดีเลยบัฟหินรูนหน้าบ้านไม่ได้หายเบิด
เอานะ
พีเอฟไปไหนพีเอฟไม่มาแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามันปิดหน้าบ้านก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งไหลอย่าเพิ่งไหล บ้านอย่าให้มันเติมอย่าให้มันเติม อะไรนะสวยนะนะสวยใบดิชาโดมาใบนัดอ่ะ
กดมันกดมันเนี่ย
โอ้
โอ้ยเหี้ยเอ้ยใครต่อยวะ แม่ง
มาเติมมาเติมมาเอาหน้าบ้านนะผลหน้าบ้านไว้ผลหน้าบ้านไว้ ให้เวชี่มันเติมง่าย ไม่ไว้เติมไม่ไว้เติมไม่ไว้
ไม่มีใครฆ่าใช่ไหมต่อยแม่งเลยเนี่ย
ฮาร์โมนี่โดนจับเป็นควยเลยเหรอเหี้ย
ที่สองแก้มได้หน่อยครับที่สอง
ผมมายิงเลยครับบัวเลยครับกบบัวแล้วครับ
แก้แมงดาด้วยนะครับ
มันตีกันเหรอพี่
ตีกันไหมเราไม่รู้แต่เราตีมัน ขึ้นสัตว์มึงไม่ต้องตีง่ายมึงอะ
กลางดงเลยมือ
เดินออกมาเดินออกมากบเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมาให้มันยืนให้มันกดเดินออกมาเดินออกมา เดินออกมาเฮ้ยชาโดเราทำงานหน่อย เรายุ่งเรื่องหน่อยไปเว้ย
ข้างหลังดันแล้วข้างหลังดันกลับมาแล้ว
เอามุมนี้ก่อนเต้ยมามุมนี้เอามุมนี้ก่อนเต้ยมา
ดาไปเรื่อยมันดาไปเรื่อย มันดาไปเรื่อย
หลบกันไป
ชุล่าโดนจับสวนไปเลยชุล่าโดนจับสวนเข้าไปเลยเดี๋ยวเราขึ้นไม่ได้หมดโอเคไม่เติมนะไม่เติมไม่เติมไม่ดีไม่เติมพอไปแน่นอนตอนหนึ่งเลย ไปตีหินอยู่ ถึงไหนแล้วเทพมันถึงไหนแล้ว
พี่เราเขาเยอะเนี่ยปิดธงห้องหินแล้วห้องหิน
ไปดันธงแงะธงก่อนดันแงะธงกดดิ้งเนี่ยกดดิ้งเนี่ยแงะธงก่อนแจ็คระเบิดมาดิก่อนอย่าเพิ่งเข้า บีดันเข้าไปเลยเท่บอกบีดันเข้าไปเลย เอาชุล่าไปจับก่อนเดี๋ยวพี่ก็ไปเคลียร์ให้เอาวีเข้าไปก่อนเดี๋ยว skill มันตีกัน
แตกได้ลูกพี่
ผมปั๊มก่อน
แข็ง
จับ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 แล้ว
ต่อยแล้วต่อยแล้ว
ยิงไปเติมมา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 ยังไหวยังไหวยังไหวงั้นยิงไป
ไอ้อีกตัวยิงลงดงเลย
ยิงดงหน่อยเว้ยยิงหน้าดิยิงหน้ามันมึงเหรอ
ดงครับปลดอยู่เลย
จับอีกแล้วตะนุยยิงยิง
สวยสวยสวยจับไป
หมดหมดไอ้เหี้ยหมด
ผ่านมาดิเดี๋ยวเจอใบไปดิ
เฮ้ยโดนจับ
ดิดมันดิดมันดิดมันผมรักคุณนะรักคุณนะเออ
ต่อยต่อยต่อยจับต่อยเลย
ชาโดชาโดชาโด
ไม่ต้องตามเข้าหินเข้าหินปล่อยไปขยับหินปล่อยไป
ปาหนูปลดปาหนู
โซนมาโซนมาโซนมาโซน
ให้ปาหนูไปคนเดียว
นัด
บอกตามเข้าหินฟังดิฟังดิ
ขุดไว้
ตามเข้าหิน
ตายไปยังชาโด
จับอ่ะจับอ่ะ
เข้าไปเคลียร์เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์ให้ตีไปก่อนมันไม่แตกง่ายหรอกหน้ามาก่อนข้างหน้ามันเติมเรื่อยๆเดี๋ยวเอาไม่ไหว
ปาหนูออกมา
แม่ง
ตุ้ยมาป่ะตุ้ยมา
ให้ปาหนู
แต่ยืนสับลูน
แคนไอ้ไม่ไอ้วินนี่หว่าไอ้วินเข้าหินไปปาหนูอยู่ในหินเอาไปปลดให้เขาต่อยเคลียร์ไว้หมดเลยเอามายัดใส่หัว
เคลียร์หินเคลียร์
เคลียร์แล้วนะ
มีหลายตัวป่าหนูมีหลายตัว
มันหลุดเข้าไปสองสั
มาแล้วมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอโดนไปดิตายไป
เด้งโดนจับเลย
โดนจับระเบิดลงแม่งต่อหน้า
เนี่ยจับ
ดูนะวับคนตรงนี้มันไม่เข้ามาไม่มีใครบอกอะไรเลยวะดูนะวับที่คนนึงที่มีไม้อะ
จับแบบพี่หนูเมื่อกี้พี่สวยแถวหน้าโซนเราเนี่ยที่มัน damage ได้
เออจับให้มันอยู่วงในวง
เคลียร์ตัวจับอะ
ปิดแต่น้อยอ่ะ
เคนชวนก่อน
หินไม่ใช่
เฮ้ยหินจับอยู่อ่ะโอ้โหหินจับอยู่ระเบิดสักลูกดูเออหลับแล้ว
มาพี่ดาพ่นในหินพ่นในหินพ่นในหิน
ยุยยุยยื้อไว้ยื้อยื้อไว้ยื้อยื้อไว้ยื้อยื้อไว้
มาเติมมาเติมมาเติมมา หินหินหินใจแข็งนะเว้ยหายใจลึกๆหายใจลึกๆ
โกชนระเบิด
มาไม่มีอะไรโดดจับทุรันโดดจับลึกๆโดดจับลึกๆมันกันลึกแล้วออกมากันข้างหน้าเลย มันไม่ได้อยู่หลังรั้ว
มันกันด้านหน้ากับขวานะครับไม่ได้กันด้านหลัง
อะไรไปวันนี้รัดไปแล้วนะเขาไปช่วยเพื่อน
โอ้ยเฮียดันออกแล้ว
โดนทับแล้วโดนทับไปแล้วของเราหมด
ตั้งห้องนี้ตั้งห้องในอูสเปซแล้วนะตั้งห้องนี้บอก NA ข้างในดันออกแล้ว ตั้ง
ไอตัวเนี่ยสติลไงดี
เอาเอ็นเอ
หยุดที่ตอนนั้นดิ
ตัวเนี่ยสติลอยู่
ลิกาฟูบ้าอะไรกูมาอะไรน่ะ
โอ้ย
นั่นไงนั่นไง ขวาไว้น้องชิดขวาไว้ชิด ขวาไว้ขวาไว้เอาแพงบังไว้ก่อนให้มันดันออกมาเห็นไหมเอ็นเอได้เหมือนเราเห็นไหมเอ็นเออยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าทุกคนอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
ไปเนี่ยมันบอกให้ไป
มันบอกให้ไป
นี่พุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งขึ้นมาพุ่งขึ้นมาออฟโซนออฟโซน
แล้วกลางดงเลยเมื่อกี้
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
บอกเข้า
เจอคอมเมนต์
เคลียร์บีเฮด
ในดงครับ
มีแล้วผมว่า
เคลียร์ไปแล้วเคลียร์ไปแล้ว
โอเค skill ลงหน้า warp เลยครับปิดหน้า warp เลยนี่อยู่ทางซ้ายแล้วปิดหน้า warp เลยจบ
เอ็นเอนี่ก็ปลาแม่นที่หายปลา
มันแบบว่า
ใครไม่รู้
กำลังใส่ไง
skill ลงหน้า warp ครับ
NA มา NA เติมอยู่
skill ไปเลยไม่เป็นไร skill ลงไปเลยโอเคชูล่ายืนทางห่างนะทางขวาเนี่ยชาโดมายืนดักทางขวาด้วยวิ่งทีมงานอ่ะ
โซนโซนโซน
จับให้โซนจับเจ้าที่มีพี่ปันคนเดียวที่พี่ให้ไปหลังอื่นนะนอกนั้นอยู่หลังนี้หมดนะ
อ้าวเวนถ้าเกิดมันเข้าบริรัตลงเลยนะครับ
ไม่ใช่ด้วย
ผมมากับปากปั้นเนี่ย
ระวังนะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่ตัวนั้นตายไหม
วับหินแล้วจับวับหินแล้วเอาหินแล้วโจ้โจ้ไอ้โจ้ปวดไปก่อน
ไม่ตาย
ตายยัง
ไม่ตาย
โดนบอดี้ลัดว่ะ
เด้งเดินกลับไปทำไมอ่ะ
หัวกิวมันอยู่ข้างนอกไง
ความคิดหลัง
เข้า
เนี่ยอะไรโอมหรือเปล่าครับ
ตีโอมไปก่อนพี่ปันถ้าไม่มีคนตีโอมไปก่อน
รอต่อยกลางทางอยู่
มันมาเยอะมันมาเยอะอยู่นะอยู่มันแรงอยู่
โอ้โหแลนหาย